มาครับทุกคนวันนี้วันวอวันพุธเป็นคู่ BLUEHEART กับบอดกินไปอีกแล้วไม่รู้แม่งเจออะไรกันบ่อยชิบหายคุณนะ ฝั่ง line up ของบอดกินไปนะครับมี โอ้โหอะไรคามาโนลุกอะไรอันแรกกูก็อ่านไม่เข้าใจมีโนโซมิเอเวอร์ตันเบราทิกซีพีไนชินนซิลาน่าเหรอเปกาซัสซองเทฮุน คาลิฟาคาลิฟาหรือกระแสไฟไม่รู้ยังจำไม่ได้ อัคราเหรอแล้วก็อีซี่มาก่อนการมีทางฮังอะไรมอ อ่านชื่อใครไม่ขอไปทุกคนอ่านยากชิบหายภาษาเดี๋ยวนี้ อ่านโคตรยาก ฝั่ง BLUEHEART มีราชาโจรสลัดนะครับมีควีนมีตอตอตอมี แมวเอ้ยไม่ใช่แมวมามาเจเหรอมาเจเจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งสองมีชานวิชชบา คิสมีด็อกมีคัพเค้ก จอห์นเทอร์รี่ มีซันเดย์มีแรปเปอร์เอ็กมีเทมโปมีฟอร์ฟอฟอก็ปองซ่าแล้วก็ก่อนมาดูครับเอาฝั่งบอลกินไปหายไปคนนึง บิวเข้าไปแล้วโป๊ะปะโป๊ะปะ อืมตรงกลาง ยังไม่ได้ทุบ ทุบหนึ่งที โอ้โอเวอร์เมโอเวอร์โคนเมจิกว่ะเอาเรื่อง นึกว่าเล่นโอเวอร์ เอาแล้วฝั่ง BLUEHEART น่าจะได้เปรียบอยู่นิดนึงนะทุกคนตอนนี้ไฟลงตรงกลางบึ้มหงายท้อง บอลกินไปยังเหลาฟรีอยู่ข้างล่างยังเหลาเหลาอยู่สองตัว BLUEHEART ยังไม่กันเรียบร้อยแตกไปตรงกลางโดนยัดอีกบอลกินไปเล่นไฟบ้างแล้วคราวนี้ ตรงบ่อยังนัวอยู่ ข้างบนโดนดักยิงไปสองตัวแต่โดนตัวเดียวโอ้ย มีผสมใหม่ด้วยปางเขาให้ มาแล้วฝั่งบอดกินไปเข้ามาครบแล้วทุกคนตอนนี้ ประชาชนละโดนเตะไปเรียบร้อยเป็นบอดกินไปเปิดป้อมของ BLUEHEART ได้ก่อนเปิดลูกแก้วได้ก่อน จอห์นเทอรี่ยิงหืม หืมโดนโอเวอร์ยัดสองสามทีตรงกลาง โอเวอร์ยิงอีกทีนึงโหถึงเนียนข้างใน ฝั่ง BLUEHEART ก็ไม่น้อยหน้าครับทุกคนเปิดเสาได้แล้วเหมือนกัน เป็นเหลือเสากลางนะทุกคน แต่ฝั่ง BLUEHEART ลูกแก้วหายหมดแล้ว อืมตรงกลางยังนัวอยู่ เหลายังเหลาอยู่เรียบร้อยแก้วกลางแตกเท่ากันแล้วทุกคนตอนนี้ ได้อีไหมไม่มีไม่มีมานาสักคนสักทีมโอ้โหเมจิกอีซ้อนสองตัวจะเข้าไปจังไหนแล้วข้างล่างมาแล้วหนึ่งได้อีไหมตอตอตอ อีไว้สวยจัดหายไปสองแสน บับบองหัวให้หงายท้องขับเค้กเข้ามาป่วนลักยาได้ไหม ไม่ได้ไปดูฝั่งบอลกินไปหลุดมาหนึ่งโดน คิดมีด็อกสเปียร์เข้าไป มองไม่เห็นนะติดบั๊กลูกไฟ ตายไหม เรียบร้อยตายอยู่หูยหายไปได้ไงวะ ราชาโจรสลัด หายไปอีกแปดแสนทุกคนจอห์นเทอรี่บ้างเขาให้ หายไปอีกเหลือสี่ล้าน บอดกินไปบอกอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้บอดกินไปยังพยายามเปิดตรงกลางอยู่ทุกคนยังเข้าไม่ได้ บอดกินไปมาแล้วตัวบนโดนทุบดักทุบดักเรียบร้อย โอเวอร์อีกทีนึงเหลือสี่ล้านสาม easy บอดกินไปเอาเมจิกเข้ามาป่วนข้างในครับทุกคนแต่ยังไม่ถึงข้างใน ได้แค่ตรงกลางเฉย มาแล้วข้างบนราชาโจรสลัดโดนเตะไม่โดนโดนบอสไล่หนี โอเวอร์ยิงโคบยังไม่โดน วนมาตรงกลางราชาวนมาตรงกลางเน้นๆ ปังหายไปสองแสนกว่า จอห์นเทอรี่มาช่วยปังหายไปอีกเหลือสี่ล้าน บอลกินไปมาไหมข้างบนยังวนอยู่ มาก่อนการมาก่อนการบอกว่ารอก่อนรอบอสเผลอบอสก็บอกไม่เผลอแล้วรอทุบมึงอยู่ตัวนี้ หูยหายอีกแล้ว เหลา เหลา ควีนยิงเข้าไปอีกสองล้านห้า เมจิกรวบ บอดกินไปสถานการณ์ย่ำแย่ทุกคนเหลือสองล้านหกแล้ว อืมกอดปองซ่าโชว์ว่าวไปหนึ่ง อืมเมจิกยกสวย easy ข้างในยังนัวยังมั่วอยู่ตบก็ให้ ข้างบนก็เข้าไม่ได้ <laughs> บอสทุบกระดักวนวนวนอืมบอสจับจังหวะได้แล้ว ทุบ เรียกชบามาช่วยแล้ว เรียบร้อยตายไป ไปดูฝั่งเกมรับของบอสกินไปมั่งทุกคนอืมโอเวอร์ยิงเคลียร์หายไปสองข้างล่าง ฟอฟอฟอเปียง เอ๊ะเหมือนเกมบุกของบูเฮิร์จะจะไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องนะเฮ้ยแต่แต่ป้อมรถอยู่นะ มาดูตรงกลางทุกคนไปแล้วบอดกินไปมาสามแล้วข้างล่างหลุดสามหลุดสอง ริปเปอร์เอ็ก ตบตบร้อยแก้วตบเบ้าแก้วริปเปอร์เอ็ก เมลที่อืมเข้าไปหนึ่ง มิทติ้งเฮาบัคเขาให้สามล้านห้า สูสีจัดครับทุกคน ข้างบนหลุดมาอีกหนึ่งไม่ได้อีบอสกระโดดเตะไว้ ได้อีไหม บ้าเขาให้ อืมผสมใหม่รอเขาแล้วหมอ เมจิกยังอีชบาไว้ทุกคน ฝั่งเกมรับบอลกินไปยังไม่สบายตอนนี้เป็นฝั่งของบูเฮิร์ตแล้วครับที่เป็นคนรับแทนนะ มาแล้วโดนไล่ยามาแล้วมอ ครับเค้กยังเอายากลับมาไว้บ้านได้ทุกคน วิ่งสวนกันไหมอืมมาก่อนกลางเกือบได้อี หลุดไหมหลุดไหมอืแหกสองเทหุ่นสวยมากันบ้าเข้าไปหนึ่งที เกือบได้มาก่อนกลางยังได้อีทีเดียว เอาแล้วเอาแล้วสวยจัดไปแล้วที่ ซาร่ายังได้อีอีเฮ้ยเซร่ามิทติ้งเอาอีกแล้ว แหกตรงกลางแหกไปแล้วที่รออีกหนึ่งทีไปแล้วที่ยังโดนตะล่างไว้ เลือดเลือดจะได้กลับไหมเลือดหนีออกบนหนีออกบนรอดไหมยังรอดเลือดบ้านไปแล้วกระปองซ่าไปดักบนไหมดักบนไหมยิง ยิงเรียบร้อยกระปองซ่าไม่ยิง มันมุมยิงได้นะทุกคนเมื่อกี้ เป็นฝั่งบอดกินไปนำแล้วนะทุกคนตอนนี้ลูกเกมเรียบร้อยซองเทหุนระเบิดเผาเขย่ากระท่อมขย่มทุ่งนารอแล้ว บ้าบเบลที่สองล้านห้า ข้างบนยังเติมเรื่อยๆ บ้าบหายไปแสนหนึ่ง เซล่าตัดล่างจูโดปั๊บปั๊บเซล่ายังมั่วอยู่มั่วอยู่ข้างใน มาแล้วหมอผสมใหม่หมอ หมอหมอหมอเข้าได้ไหมเอาหมอไม่มุดมาแล้วเพื่อน เมจิเข้ามาช่วย ซองเทหุนแล้วสองล้าน ซองเทหุนเล่นดีจัดเลย ลามมาแล้วเบลทิกรอไปอีกหนึ่งทีเหลือไม่ถึงสองล้านแล้วทุกคน ฝั่งบอดกินไปยังได้ฮิวเลือดป้อมนะครับ B บี เอช ไม่บุกต่อเนื่อง เกมบุกไม่มีเลยเงียบกริบบอสเล่นสบาย กอดปองซ่าอีตรงกลางเปิดทางแล้วกอดปองซ่าอีได้ไหมบับเข้าไป ข้างบนมาแล้วชบาบับอีกหนึ่งทีเฮ้ยทำไมไม่เข้าป้อมวะ ข้างบนเติมมาแล้วราชาโจรสลัด หายไปอีกสองแสน ข้างในยังนัวอยู่เดี๋ยวไปดูฝั่งบอดกินไปอ้าวเป็นฝั่ง บี เอช ได้พักแล้วเกมรับเงียบแล้วสงบแล้ว ใครบอกสงบลมพายุกำลังมามาแล้วตรงกลางยังวิ่งหาทางเข้ากันอยู่ มาแล้วข้างบนมาสองอุ้ยเห่ไปรับ ฝั่งนี้ฮิวสบายเลือดจะเต็มแล้ว บอดกินไปบอกยังไม่ต้องรีบมาครับผมฮิวสบาย บับตัวสเปียร์ข้างบนเข้าได้ไหมลิงหวดอืมยังอีได้ บูเฮิร์ตแย่แล้วทุกคนเหลือล้านห้า ไม่มีเลือดป้อมอืมรอให้ วงแตกแต่ไม่ตายแต่ก็วงแตกทุกคน สองเทหุนอีไปอีทิ้งแม่งเลยสองเทหุน ยังให้เพื่อนมาได้ข้างบนยังเข้ามาครับมาก่อนการอีหนึ่งทีหายสองแสนอีสองทีหายไปอีกแสนนึง มาก่อนการยังเดินช้อปปิ้งเอาอะไรเอาอะไรเอาดูดไปแล้วไปได้ไหมเตะมาก็ให้ มอโอ้ยเบลซิเบลทริกยังเหลาเหลาเหลือไม่ถึงล้าน มอผสมใหม่ ถึงเสาด้วย ซันเดย์โดนจับหัวโขก อีซี่ยกสวยจัดเมจิงมาป่วนตรงกลาง เหลืออีกเหลืออีกเอาเข้ามาอีกอีกไหม อีอีซี่สวยยกสามปากก็ให้หายไปสี่ ตายหมดครับ บี เอช ตายหมด ความสวยแล้ว บี เอช สวยแล้ว ฝั่งเกมรับของบอร์ดกินไปยังเล่นสบายอยู่ทุกคนยังไม่ยังไม่ถือว่า ไปแล้วโถมแรกแล้วทุกคนไปแล้ว บี เอช โถมแรกแล้วได้ไหมได้เล่นไหม ไม่มีใครเข้าเขารู้ว่าเข้ามาต้องอีบ้างเมจิก ขับเค้กบอสเข้ามาช่วยแล้ว เอาวิ่งกันมาตั้งเยอะไปไหนหมดวะตายเหรอ บอดกินไปโถมข้างบนแล้วทุกคนโอ้โหวิ่งไปรับกัน ล้างหมายเพียบริปเปอร์เอ็กไหวไหม อืมโดเตะชานวิท มิตติ้งบับก้อยหนึ่งที เซล่ายิงไปหนึ่งเซล่ายิงไปสอง สองแสนเท่านั้นเหลาเหลาเหลา ตายเปี้ยงเรียบร้อยบอดกินไปชนะไปห้าศูนย์คูณห้าล้านเลยโห